สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า อันนี้คือข้าวปุ้นของเราพี่น้อง แล้วก็ซี้น ผักหอมรวมผักหอมป้อมแล้วก็ผักสลัดพี่น้องมาพันข้าวปุ้นมื้อนี้ ฉลองปีใหม่พี่น้องส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่
สบายดีป้าลุง
สบายดีได้ไหม
สบายลุง
สบายดีเด้อสบายดีปีใหม่สุผู้สุคนนะจ้า
แม่เอาตักให้มาเลย ทีน
เออเดี๋ยวแม่เอาให้รู้ เข้าสลองปีใหม่พี่น้องเลย โอ้ยเดี๋ยว พ่อว่าซ้ำนี่
พ่อ
เอาบ่เจ้า
อาจีเอล
อะ มามาพี่น้องสุคู่สุคนเด้อพันกระปุ้นสลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งเนาะบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนพี่น้องเอ้ย ขอมีความสุขความเจริญก้าวหน้า ปีเก่าขอให้มัน ไปนำปีเก่า สิ่งที่บ่ดี บ่ขอหยังหลายพี่น้องขอความสุข ขอมีความสุขกินอิ่มนอนสุขละพ่อพี่น้องเอ้ย บ่อดบ่จ้อง มามายั่วๆ กระโตกอะ <laughs> เปียกความ แซ่บอร่อยอร่อยอร่อย มามายั่วยั่วยั่ว เดินปลาลุงนะกับ ไปยุไปยั่วไปยั่ว โอ้ยคำใหญ่ที่ได้เข้าเบิดบัดนี้ คำใหญ่พวกพี่น้อง ได้ครับ ฮะ น้องก๊อฟมาพี่น้องอ่ะ ติดโทรศัพท์แห้งล่ะจะเห็นอะไร กินข้าวกับเบิ้ง ไปลิ้นข้าวเดียวมาเบิ้งโทรศัพท์พี่น้อง ติดโทรศัพท์แห้ง ใช่ป่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษนะพี่น้อง ปกติฮะ มื้อนี้ค่ะพี่น้องเป็นวันเกิดของโจขัน 31 เดือนยังเหลือธันวาบ่บ่ได้ ได้แล้วถามได้ วันที่31เดือนธันวาเพิ่นเกิด ปี2018จัวขันเกิด
ปี2018
เออบ่แม่น
ปี 2008
เว้าผิดพี่น้องปี2008ปี2008 10โมงกลางคืนพี่น้อง ที่31วันพุธปี โอ้ย ปีหยังปีสลู บ่แม่น ปีหนูพี่น้อง ลาชะอึ่งค่ะ มีสองคนเกิดเดือนนี้กับวันที่นี้พี่น้องเลย มีสองคน ค่ะแบบ อันอีกผู้หญิงนะกะอาภัพได้พี่น้องคนเกิดเดือนนี้วันที่นี้ค่ะแต่แล้วแต่บางคนนะพี่น้อง สำหรับหลานสะอึ่งอาภัพ ก็คือจัวคันทองนะ แม่ก็มีพ่อก็มี คือสาวกุ้งนะพัด พ่อเพิ่นบ่มีแม่เพิ่นก็อยู่ไทยบ่มา ก็เลยขาดความอบอุ่น จัวคันกับบ่มีพ่อมีแม่ เพิ่นมาเฮียนอยู่นำสะต้อยกะ เพิ่นก็อาจจะอึดอัดแน่แหละพี่น้องก็เข้าใจ แม่นแบบบ่ให้เพิ่นอยู่นำดอกพี่น้อง เพิ่นตัดสินใจเองเพิ่นจะเข้าบวช ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เพิ่น เพิ่นก็บวชเลย เพิ่นก็บ่ซิกนะ ก็แล้วแต่เพิ่น ตื่นมากับเพิ่นก็เป็น2009แต่ปีเพิ่นเกิดมันยังเป็น2008อยู่10โมงกลางคืน ยังเพิ่นฮอดปีใหม่ซ้ำยังเป็นปีเก่าอยู่ เกิดวันพุธ จั่วคัน หลานสาววันผู้หนึ่งผัด เกิดวันคานกลางวันพี่น้อง ประมาณบ่ายโมงแหละเกิด สาวกุ้งนาง เป็นสาวแบบ มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดเพิ่น หวานหวานสลัด เขาหดน้ำได้พี่น้อง มันเลยบ่ขมมันเลยบ่แข็ง อ้อน ปลูกผักสลัดนะหดน้ำบ่ได้ค่ะ มันแข็งแล้วก็ขมพี่น้อง มันบ่หวาน นี่หวาน ฤดูหนาวปลูกผักสลัดขึ้นไวท่านฤดูร้อน เดือน4เดือน5แล้วปลูกบ่ได้ มันอันนั้น
เอาเสียงลงนะครับ
มันบ่ขึ้น เสียงเพลงก็บึ้มบั่มบึ้มบั่มเด้อพี่น้องเขากินปีใหม่ เช้าก็กินซำนี้แล้วก็พอละครอบครัวเฮา ครับ แม่ของสาวอึ่งอะพี่น้อง ไปนั้น ทางสวน มื้อแลงพู้นแหละสาวต้อยเฮ็ดหมูกระทะสู่กิน เฮ็ดสู่แม่กินกับผัวเพิ่นมาเฮือนพี่น้อง เพิ่นว่าสิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องรับชม ว่าสิได้ถ่ายบ่ได้ถ่าย เพราะว่าเขาเปิดเสียงเพลงดังพี่น้อง
เอากินมาแล้ว
โอ้ ซี้นเบิดแล้ว ข้าวปุ้นคือบ่เบิดซะ ข้าวปุ้นก็กินมันเบิดแล้ว ซี้นเบิดแล้วพี่น้อง <coughs> น้องก๊อฟเว้า ข้าวปุ้นยังคือเก่า <laughs> กินมันเบิดก่อนลูก สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ว่าสบายดีอยู่ดีมีแฮง ลาไปก่อนจ้า
ลุง บ๊ายบาย